ไหนไหน
เออ
สวีดัสสวัสดี ยามเย็นเนาะ
นี่อะไร
มันทุ่มหอยนี่ ฮะ ทุ่มหนึ่งเลยเนาะ
ทุ่มหนึ่งกับอีกสิบเอ็ดนาที
หน้าตาหอม เซนอดนตาเซน
จมไป
กินเนื้อย่างก่อนกลับบ้าน
เฮ้ยยนจ้วงมัวย่างพ่องนู
อ่า
นี่แหละ
ฮะ
นั่นจุดไหน
บรรยากาศ
ฮะ
จุดอะไรนู่นนะ
โจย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 
เปรย์
บรรยากาศคือได้มาก
เนี่ยเราพอรินเองขนาด
กระเดากระเดา
มันเนี่ยเดรินเอง
โอ้กำปืนนี่ยังไงโจ
เต็มยบดิ
<laughs> อ่าให้ปูก่อนอันนี้ เอาแฟดคือปิดเองมันนี่ ไอ้หน้ามากดเสยโอ้แบตซิเบิร์ด
แต่หมดเขาเดี๋ยวได้ยัง
โอ้แบตดังอ๋อหลังปิดแฟลตบางนอนเลยเขม่าเลย
ยับเด็ก
กดเคยเลยสเน่ อืม ก่อนกลับบ้านกินเนื้อย่างก่อนหอมๆ
ผมว่าแต่อันนั้นตีไอเบียร์
เออที่ทางที่จอที่อย่างเนาะที่เขาได้จ้ะ
ไม่ยุค่านะ ที่ว่า
แต่ก็การมันติดเลยจ้ะ
ไอ
เออให้มีงานเข้ามาแน่เด้อโดน
เออ
ที่เขาปักเสาผูกง่วง
ตาเด้อลูกเต้ากินเนื้อย่างอยู่ดีมีแห้ง
ที่ผมรถมันเหยียบกับมันโผล่อยู่
อาจารย์น้ำจิ้มขาดรสเด้
ได้ชุดติดบ่
น้ำจิ้มขาดรสวะ น้ำจิ้มเนื้อ
<laughs>
ติดบ่
ย่างขาดรสวะ
เมียนเอ้ยมือพลอกเส้น
เออ
แมนโบชูจูเด
สามรส เงินเด้
ปรุงยกแดงบ่โอ้ยมามติงขนาดนู้นหมอนู้น
เดี๋ยวเบอร์เลย
เออในอันนั้นน่ะ
เซเว่น
เออแรงไป
อืม
อันของเซเว่นก็แสบอยู่ เสยพันท้าย
น้ำจิ้มเนื้อย่างกันยัง
เออพันท้าย
เอ้ยนู่
ขาดผงชูรส
นรสิงห์
อืม เพชรแสบ
น้ำจิ้มพันท้ายสร้างยัวกับบ้านเหรอเซเว่นน้ำจิ้ม
หน่อยสั่งไปเลย
เธอบาอันเนี้ยมาจูนคล้ายขโมยตะกอนงับ
อามาสั่งสิ
หน้าแต่จอนเฮ้ยโอ้ย ตาละ
มอวะ
โอ้ยโดนตาละ
โอ้ตายายไม่ต้องกินอันนั้นหรอกนะเดี๋ยวมันขี้แตก
โน่โน่
อืมเด้อโดนตาหกภาษาโกนเจ้างานเข้าเงินเข้า
ยอกเฉยๆเด้อตายายเด้อ
โอ้ยจะไปหยอกไหนมันเป็นแนวหยอกไหนไอ้จอน
<laughs>
เนี่ยเลยเก่งเนี่ย
เจ้าเจ้าก็เห็นเห็นอยู่ไหนเราหยอกเจ้าเมื่อคืน
มาเนี่ยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนสี่กิโลเบาๆ
เอ้ยกินไปเลย
ปลาก็กินจน
สีสมเกิดนะเกิดธรรมดาสีสมนะผม
เหรอ
ยังจะเล่นแบบบอกว่ากินจนเขาโรงพยาบาลกัน โอ้ย โอ้ย ลุกเอาอีกนะ
เอินงานให้แน่เด้อปูเอ๋ย
ไอ้งานเขาหลายๆขาดมือ
ปู
เขามาอื่นนี่ละ ปูแล้ววะ
มันก็สายชาร์จชาร์จโทรศัพท์อ๋อจานเยิงโจ ดะต่อ เนื้อย่างในพื้นที่บ้านนอนร้อยไร่
อืม ร้านเนื้อย่างร้อยไร่
จบงาน
บรรยากาศดีเลย
อู้ยังก็คลอยว่ะ งิดก็งิดอันแฟลตมันอันนี้นั่งแบตซีเบิร์ดแฟตกันเลยอันนี้เลย
เอาพัดลมมันเนี่ย
นี่แบบไม่น่าพัดลม
หน่อยแล้ววะ
อืม
อันนั้นมันสามสิบกีบ
นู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 
โน่โน่โน่
นพังตะจอนหนู
ผัดขี้ริ้วเหรอ
เออพาคิริวอยู่บอยตะเบียล่ะ
แม่
คิวนู่น
หนูกิชอบพาคิริว
รถ เป็นไง ปากคิวเราอยู่เลยรถนู่น
<laughs>
บ้านนะ
อยู่อาตุ้ยแล้วอยู่อา